ร้านไหนมีของดีอยากโปรโมทฟรีมาแชร์กันเลย ก็สวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ มานำเสนอนะครับผมมาให้เพื่อนๆเอาไปใช้กันทุกคนแหละผมว่าทุกคนที่มีไลน์เนี่ยโพสต์ใน Timeline แล้วก็โพสต์ไปแต่การโพสต์อาจจะมีคนถูกใจบ้างคนสองคนใช่ไหมฮะแต่วิธีเนี้ยอาจจะเพิ่มนะครับคนมาถูกใจสินค้าของเรา เพื่อนเคยเห็นภาพที่ผมโชว์อยู่นี้ไหมในหน้า Timeline เรา ตรงนี้เป็น Line for Business อยากโปรโมทร้านฟรีมาแชร์กันเลยไอ้ตรงนี้กติกาก็คือ หนึ่ง มีภาพสินค้า สอง เขียนคำอธิบายสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ สินค้าของเรา แล้วก็ สาม เพิ่มช่องทางการสั่งซื้อ อาจจะเป็น ไลน์ โอ เอ ก็ได้ หรืออาจจะเป็นช่องทางอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วเราจะได้อะไรใช่ไหมครับนี่ฮะห้าร้านค้าที่โพสต์บน Timeline และได้ยอดไลค์สูงสุดนะครับ ประจำเดือนนะ รับสิทธิ์โปรโมทร้านฟรีบน Timeline นี่ฮะ จะมีเคล็ดลับเด็ดๆอยู่ข้างในเนี่ยครับ ที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะรู้ เดี๋ยวผมจะบอก นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปฟังกัน โอเคนะครับ เข้าไปหน้า Timeline กันเลยครับผม นี่นะ ตัวนี้นะฮะ Timeline นะ ก็ ดูตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมจุดแรก สามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะฮะ เลื่อนขึ้นมา นะก็จะมีตรงนี้อีกนี่ฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมาอีก คือตรงนี้อีกเป็นหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามคนกำลังพูดถึงสิ่งนี้ คุณว่าเยอะไหม เยอะนะครับ อันที่จะโพสต์ Timeline ให้คนหมื่นกว่าเห็นนะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือการใช้แฮชแท็กของเขานะครับ เราต้องใช้แฮชแท็กของเขา ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ก็ได้ เพื่อนกดเข้ามานะ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นแฮชแท็กนะครับ ฝากร้านกับ Timeline นะครับผม เนี่ยครับคือเคล็ดลับนะครับผม เพิ่มการมองเห็นแถมได้ลุ้นรางวัลด้วยนะครับผม โพสต์ของใครที่ติดหนึ่งในห้านะครับ ทางไลน์เขาจะโปรโมทร้านให้ฟรีเลยนะครับผม วิธีการโพสต์ก็ให้เรากดไปที่ตรงปุ่มแชร์นะฮะ แชร์เลยนะครับ กดเข้าไปนะฮะ พอกดเข้ามานะครับ ก็ให้เลือกรูปนะครับ รูปสินค้าสักรูปสอง สามรูปแล้วแต่นะฮะ รูปแบบการโพสต์เนี่ยก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะ อันนี้เป็นแบบภาพเดียวนะฮะ ภาพรวมกันในหน้าเดียว แต่ถ้าจะเอารูปแบบสไลด์นะครับ ให้กดตรงปุ่มนี้นะครับ เราก็ใช้นิ้วเลื่อนดูนะครับ โพสต์ของเราก็จะเป็นโพสต์ในรูปแบบสไลด์แล้วนะครับผม ส่วนแฮชแท็กนะครับ เขาก็จะติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผม เห็นไหมฮะ ฝากร้านกับ Timeline จากนั้นนะครับ เราก็เขียนรายละเอียดของสินค้าลงไปนะครับผม เขียนอะไรลงไปก็ได้ เขียนคำอธิบายเกี่ยวกับสินค้าผมจะเขียนว่าเซตไฮยาแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ใส่ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ เป็นลิงก์ ไลน์ โอ เอ ของผมนะ จากนั้นผมก็โพสต์เลยครับ โพสต์ของผมมันจะอยู่ตรงไหน เราดูนะ โพสต์ผมมันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตรงล่าสุดนะครับ นะฮะ เราก็โพสต์แค่นี้ โพสต์ที่เขายอดนิยมเนี่ยจะอยู่สูงสุดนะฮะ ยอดนิยมจะอยู่สูงสุด สามร้อยสี่สิบเจ็ด ไลค์สูงสุด ของผมก็น่าจะอยู่สักสองไลค์ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับผม